สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ Car Loft Auto Import กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ต้องพามาพบกับคุณปองภพนะคะ ที่ได้เข้ามาเยี่ยมชม Car Loft นะคะ วันนี้มารู้จักกับคุณปองภพกันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณปองภพคะ
สวัสดีครับ ครับ
วันนี้หวานถามนิดนึง คุณปองภพนำรถคันเก่ามาแลกคันใหม่ทำไมถึงต้องมาแลกที่นี่คะ
เพราะว่าที่นี่ให้ราคารถที่สูงครับ
สูงกว่าเจ้าอื่น
สูงกว่าใช่ครับ
50,000 นะคะ แล้วก็รับคันใหม่ของเราไปนะคะ ซึ่งเป็นโปรโมชั่น 5 ปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ5ปี
โปรโมชั่นของเดือนนี้เลยนะคะ เป็นลูกค้ารายแรกของเราเนี่ยเลยนะคะ ที่รับโปรโมชั่นของเดือนพฤศจิกายนนะคะ warranty 5 ปีนะคะ กับ Car Loft Auto Import แจกให้เลยนะคะ แล้วโปรโมชั่นราคาเป็นยังไงบ้างคะ
โปรโมชั่นก็ให้สูงกว่าที่อื่นครับ
อ๋อค่ะ แล้ววันนี้ได้เห็นโชว์รูม Car Loft แล้วก็ศูนย์บริการของ Car Loft แล้วมั่นใจไหมคะ
มั่นใจครับดูได้มาตรฐานครับ
วันนี้น้ำหวานต้องขอขอบพระคุณคุณปองภพมาก ๆ เลยนะคะ ที่รับโปรโมชั่นดีๆของเราในวันนี้กับรถคันสวยคันนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาถามคุณปองภพกันดีกว่าค่ะว่ารถคันนี้คุณปองภพใช้ไปเพียงแค่ไมล์เท่าไหร่นะคะ
20,000ครับ20,000
20,000 20,000 เองนะคะท่านผู้ชมต้องเรียกว่า
20,000 1 ปีครับ1 ปี
20,000 กับ 1 ปี เรียกว่าใช้น้อยมากๆนะคะ กับปีรถปี
ปี2019ครับ
2019 ด้วยนะคะ วันนี้มาในรุ่นของ Honda Accord Turbo
ครับ
EL รุ่นนี้นะคะ เรียกว่าไม่เคยทำสีกันมาก่อนเลยสีขาว รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปเนาะคุณปองภพ
ใช่ครับใช่
ค่ะ แล้วเดี๋ยวหวานจะพามาชมรีวิวของรถคันนี้เป็นรถของลูกค้าที่นำมาแลกคันเก่านำมาแลกคันใหม่กันนะคะ วันนี้ต้องให้คุณปองภพไปชมรถใหม่ก่อนนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ